ครับ เราก็จะไปพระธาตุหลวงกันนะครับ
เมื่อกี้ที่บอกว่ากลับโทษทีนะครับ เราเปลี่ยนโปรแกรมแล้วครับ เราจะไปที่พระธาตุหลวงกันต่อแล้ว
ครับ
ก็ไหนๆก็ได้มาแล้ว
ครับ
มาให้ถึงที่สุด
ครับ
เราต้องเสียเงินให้ถึงที่สุด หมดเงินในกระเป๋าให้ถึงที่สุดครับ แต่ไม่ใช่กระเป๋าผมหรอกนะครับเป็นกระเป๋า
ครับ กระเป๋ากู กระเป๋ากูหมดเยอะเหลือเกินครับ มันไม่มีสักบาทเลยครับมัน
กระเป๋าผมหมดตั้งแต่วันมาแล้วครับ
ครับ ดูครับดูไอ้เจ้าชู้มันทำอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ
นี่ครับพระธาตุหลวงนะครับ ติดติดติดเห็นเจดีย์ไหมครับ นะครับเหลืองๆครับ ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
มันสุดยอดนี่สุดยอดเลย
ฮะ
สุดยอดเลยครับพระธาตุครับแหลมๆเลยครับ
สุดยอดเลยครับ ยอดมันสุดพอดีเลย
ครับ ที่ ไรอ่า ภาพภาพยนตร์ไทยนะครับ คือละครไทยมาถ่ายทำก็คือ
สบายดีหลวงพระบาง
ไม่ใช่ครับ เพลงรักริมฝั่งโขง
เอาบอก
พระธาตุพนมนั่นแหละ
โอ้เหรอขอทวด
โอ้ดูดูดูครับ สาวขายหวยครับ เป็นตาฮักกระดอไปแล้ว
อันนี้คือ ด้านซ้ายด้านซ้ายนี่คืออย่างครับ
อะไรก็ไม่รู้
นะ
เนี่ยครับขาวๆ
หอสภาแห่งชาติโอ้ด้านอนานี่นะ
ครับ อันเจดีย์
ธนาคารออมสินเนาะ
ธาตุอะไร งูหักคุ้มสวรรค์
อ๋อ
ธาตุกระดูก ผู้นำ
นี่ครับพระธาตุ
ครับนักท่องเที่ยวของเรามากันตรึม
ตรึม
ไม่ใช่สาวกันตึมนะครับ สาวกันตึมของไผ่พงศธรนะครับ
เอาไปไทยได้เลยไปเจ้าเชสุภา
ครับ เราก็จะออกเดินทางไปไทย <coughs> ภาพกันนะครับ พระธาตุพนม โอ้ไม่ใช่พระธาตุพระธาตุนี่แหละผมไม่รู้ว่าพระธาตุอะไร
เราจะไม่ออกเดินทางนะเราจะออกเดินเท้า
ครับ
เพื่อไปถ่ายภาพ
ครับ
ที่ระลึกของเรา ในวันนี้ครับ จะบอกเลยครับว่าผมไม่อาบน้ำด้วยเมื่อเช้านี้
ครับนี่ โคตรเหม็นเลยครับขึ้นมารถด้วยกัน
ครับ